สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไผมีหลอดไฟเก่าหรือว่าหลอดไฟตุ่ม นะครับ ที่มันขาดแล้วมันชำรุดแล้วอย่าทิ่มนะครับ เดี๋ยวจะมา พาซ่อมครับ นี่ครับ หยิบแกะขอบมันนะครับที่บีบลงหน่อยหนึ่งนะครับ กดลงแล้วก็ นะครับหลอด LCD เป็นหลอด LCD ใส่ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ ดีก็ทิมนะครับ ถ้าไปซ่อมบ่เป็นก็ ประมาณนะครับ เดี๋ยวซ่อมให้ นะครับ เดี๋ยวพาซ่อมให้ฟรีเลยนะครับ เสียแต่ค่า ใส่หลอดอะไรมันใหม่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับที่กดลงครับ ให้กาวมัน หลุดออกจากกัน นะครับ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เห็นบ่ครับ ข้างในมันตัวนี้จะ ซื้อบ้านจะมีห้อยไหม นะครับอันนี้ห้อยไหมแล้วเขาก็ ไปควงแก้วเลยครับ แก้ว มีน็อตขันอยู่2ตัว ออกเลย เป็นหลอด LCD LED นะครับ LED ใส่ไฟบ้าน ส่วนใหญ่คนเฮ็ดขาดแล้วก็ ทิ้งเลยนะครับ มันให้จะมาซ่อมใส่นะครับ แผง LED จะมีอะไรเปลี่ยน ตรงนี้ครับ มีอะไรสั่งซื้อ ออนไลน์อยู่ Shopee ก็มีอยู่ Lazada ก็มีครับ ตัวหนึ่งกับประมาณ บ่กี่บาทครับ ประมาณ30กว่าบาทถ้าจำบ่ผิดนะครับเดี๋ยวจะเอาลิงก์มาให้นะครับ เอามาเปลี่ยนตัวนี้ นะครับ เปลี่ยนมาใส่นี้ ครับก็จะ เปลี่ยนแล้วเชื่อมสายกับตัวนี้ใส่ก็สามารถใส่ได้ คือเก่านะครับ <coughs> เปิดออกครับ ก็จะ ยิงกาวไว้ นะครับสังเกตเบิ่ง ตรงนี้มันจะเป็น มีขัวหลอด ตัวนี้เขาจะแปลง จากไฟ 220 โวลต์นะครับ เป็นตัวแปลงให้มันเป็นไฟ DC 12 โวลต์ ตัวนี้จะใส่ไฟ DC นะครับ แต่ว่าตัวนี้ ใส่ที่ซื้อมาใหม่สั่งคือใส่ไฟ AC ได้เลย ไฟบ้านได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาตัวนี้ออกครับ เอาตัวข้างในนี้ออก วิธีการเอาออกกะมันเป็นขั้ว E27 นะครับ เป็นขั้วหลอดตุ้มกา มันก็เปิดก้นมันครับขั้วหลอด นะครับ จุกตัวนี้ครับ มีก้นเนี่ยโอ้โหเห็นบ่ นี่ดึงออกนะครับ ดึงออก คีมมาดึงออกเลยครับ ดึงตัวนี้ครับตัวกลมันข้างใน นี่ครับ ตัวนี้ เป็นโอมมันตัวแปลง ตัวนี้เขาบ่ใส่ครับเอาออกเลย นะครับทีเดียวก็ นะครับจะเป็นหูอยู่นี่ จอหูใส่สายไฟครับมันทะลุมาเลย ถ้าเราบ่อยากใส่ขวถ้าอยากใส่ขวคือเก่าก็ นี่ครับเดี๋ยวเตรียมเชื่อมสายไฟ นะครับเอาสายไฟมาเชื่อมใส่นี่ ใส่ขวนี่บ่ยากครับเดี๋ยวพาเฮ็ดเราก็เอาสายไฟมาครับ ครับ สายไฟเบอร์หน่อยก็ได้ประมาณนี้ เพื่อจะมาเฮ็ด ขัวอันใหม่นะครับเป็นสายไฟ เฮ็ดสายใหม่ ครับวัดระยะก็ประมาณนี้ครับความยาว โอเค ใส่แล้วเราก็ตัดสายเลยตัดสาย นี่ครับ ตัดสายก็ได้ประมาณนี้เพื่อจะมาเฮ็ด สายใส่หลอดนะครับ ใจดีนะจะมี บัตรกีน้ำครับหัวแรง เสียบไฟไว้ก่อน ให้มันร้อน ชึบ ตัวนี้น้ำมันสนครับ ใส่ขวดนี่ ถ้าบ่อยากใส่ขวดนี่ก็ได้ครับถ้าบ่อยากใส่ขวดคืออยากเอามาเฮ็ดเป็นปลั๊กใส่ต่างหากบ่ต้อง เสียเงินไปซื้อขวดอีกนะครับ ซื้อขวดอีกเฮาก็ แกะตัวนี้ออกเลย กดให้มันล้มสายนี่ครับ ยังสอดสายเข้าไปในนี้ได้ครับ ทะลุ งอครับ ออกมาแล้วก็ปอกสายไฟ ครับ ใส่น้ำมันสนเพื่อเตรียมเชื่อมครับ ปลายใส่น้ำมันสน ตัวบัตกีมาครับ ตะกั่วบัตกี เตรียมไว้ครับ เตรียมเพื่อ นี่อย่าลืมครับปากขอบมันห้องสอดใส่ดี ทะลุมา เพื่อเป็นมอง เรียบร้อย ครับ ซื้อกับหลอดละ หลายหลายบาทอยู่ครับหลอดละ100กว่าบาทกับ200กว่า ตามกำลังวัตต์ นะครับ เดี๋ยวตรงอะไรตรงนี้เดี๋ยวจะส่งลิงก์มาให้ใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้ แล้วเราจะเชื่อมเส้นนี้ครับ จะมีเขียนบอก L เห็นไหมครับ กล่องคือบ่ซูม นี่ครับหัว L N ครับ สายไฟ2เส้นครับใส่นี่ เชื่อมเส้น2จุดนี่ ห่อนแล้ว ตัวห่อนแล้ว เชื่อมเลยนะครับ บัดกีใส่เลยครับ เป็นยังคือต้องใส่น้ำมันสนเพื่อว่าให้ตะกั่วมันไหลเข้าไปใน สายไฟได้ดีครับ นะครับเชื่อมใส่เลยว่ะ เชื่อมปลายสาย ไปครับ หลอดนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ตะกั่วมัน ตัวนี้มันห่อน แต่นิด ครับก็ให้มันติด นะครับ ติดแล้ว มีข้างนี้ นะครับ สายหนึ่ง สองเส้นนะครับสายไฟ จะมาใส่นี่ เราก็บ่ต้องเอาทิมนะครับเสียดายก็ต้องไปซื้อใหม่ก่อน นะครับประหยัดเงินไปได้อีกหลายบาท เนี่ยครับ เชื่อมแล้ว เรียบร้อยต่อไปก็คือ ไปเอามีดครับมีด คัตเตอร์นะครับมาแหกเพื่อ จัดวางตัวนี้มันตรงอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะอลูมิเนียม ขีดง่ายอยู่นะครับ ขีดแบบนี้ จะขยับ ซ้ายขวามัน โอเค นะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็เอาน็อตที่เฮาขันออกกี่มายึด ใส่หลอดไว้ นะครับ มันยึดไว้เลย นะครับ อะไรแบบนี้ โอเค ที่นี่เหลือก็คือปิดเข้าออกขึ้นครับ เรียบร้อย เดี๋ยวลองให้เบิ่งครับ ไฟ สายปลั๊กไฟเสร็จแล้ว ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟเดี๋ยวลองให้เบิ่งครับ ผ่านเทป ผ่านเทป เทปพันไว้ครับ พันไว้ก่อนเดี๋ยวจะใส่ขัวให้มันดีๆ กัดไฟ กัดไฟ นะครับถ้ามีปลั๊กก็ใส่ปลั๊กให้เรียบร้อยเลยกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะต่อร่อง ซื่อๆซะก่อน โอเคอีกขวดหนึ่ง ครับ ตัวนี้ต่อร่องชั่วคราวใช่ไหม ปลั๊กไฟ เดี๋ยวไปเสียบปลั๊ก มันจะออกบอก ที่บอกล่ะ ปลั๊กบ่แน่น นะครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ครับ หุงคือเอาครับตามกำลังวัด โอเคครับ ใครสนใจก็ สามารถ ไปซ่อมไฟตุ่ม อยู่บ้านที่มันขาดไปใส่ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ